มาค่ะพี่ๆมาเช็คของกัน
เฮาจะเยียะจะใดดี
สวัสดีค่ะ โรงพยาบาลกรุงเทพเชียงรายขอนำเสนอโปรแกรม Aware Expire by OR ซึ่งเป็นโปรแกรมที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อลดปัญหาในการทำงาน และมีความสะดวกรวดเร็วในเรื่องของการจัดเก็บอุปกรณ์ Medical Instrument ในห้องผ่าตัดให้ได้อย่างเป็นระบบ เพื่อลดปัญหาในการทำงานล่าช้า และป้องกันอุปกรณ์ Medical Instrument ไม่พร้อมใช้งานเนื่องจากหมดอายุ ทางโรงพยาบาลกรุงเทพเชียงรายแผนกห้องผ่าตัด ได้นำโปรแกรม Aware Expire by OR มาใช้ แล้วได้ผลดีค่ะ และนี่คือเรื่องราวในอดีตจนถึงปัจจุบัน ที่มาที่ไปจะเป็นอย่างไรนั้น เชิญรับชมค่ะ แผนกห้องผ่าตัดโรงพยาบาลกรุงเทพเชียงราย ได้มีการเก็บอุปกรณ์ Medical Instrument แบ่งออกเป็น 3 ประเภท ได้แก่ ประเภทที่ 1 ห่อของปลอดเชื้อด้วยกระดาษ มีอายุการใช้งาน 1 เดือน
อันนี้อายุเก็บเท่าไหร่นะ
อันนี้อายุเก็บอยู่ที่1 เดือนถ้าห่อผ้า
1 เดือน
ประเภทที่ 2 กล่องโลหะ Rigid Container มีอายุการใช้งาน 6 เดือน
อันนี้กล่องเนาะแล้วก็จะดูเหมือนกันเนาะดูวัน expire ดู external indicator ว่ามีการเปลี่ยนสีไหมเนาะไม่มีการหัก ไม่มีการขาดเนาะฝาไม่มีการเปิดเนาะแล้วก็สองฝั่งเราก็ดูเหมือนกันเนาะ
ประเภทที่ 3 ซองของปลอดเชื้อ มีอายุการใช้งาน 1 ปีค่ะ
Sterile เราก็จะดูเหมือนเดิม แล้วก็ดูวัน expire จากสติกเกอร์เนาะแล้วก็ดูว่าแถบสีข้างซองมันเปลี่ยนสีไหมเนาะใช่แล้วมันก็จะเปลี่ยนจากสีชมพูเป็นสีฟ้า
การคัดแยกอุปกรณ์วันหมดอายุ มีการติดสติกเกอร์จำนวน 12 สี แทนในแต่ละเดือน และในการตรวจสอบวันหมดอายุของอุปกรณ์ Medical Instrument ทางทีมบุคล